การนวดเพื่อสุขภาพ ศาสตร์การนวด การนวดเป็นวิธีการบำบัดรักษาตนเองในสมัยโบราณที่มนุษย์รู้จักเมื่อเกิดอาการเจ็บป่วยตามร่างกาย ปัจจุบันกลายเป็นศาสตร์การดูแลสุขภาพแบบองค์รวมและรูปแบบการแพทย์ทางเลือกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งการนวดมีอยู่หลายรูปแบบขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ ไม่ว่าจะเป็นการนวดเพื่อบำบัดรักษา การนวดเพื่อผ่อนคลาย การนวดเพื่อส่งเสริมความงาม เป็นต้น ความหมายการนวด มาสเซจ หมายถึงกระบวนการต่างๆ ที่ทำด้วยมือ เช่น การบีบ การดัด การกด การคลึง การสับ บนเนื้อเยื่อด้านนอกของร่างกาย มีวัตถุประสงค์เพื่อการรักษา ประคับประคอง หรือสุขอนามัย เป็นการใช้มืออย่างมีสติสัมปชัญญะบนร่างกาย โดยมีวัตถุประสงค์ในการบำบัด การนวดไทยคือการตรวจประเมิน การวินิจฉัย การบำบัด การป้องกันโรค การส่งเสริมการฟื้นฟูสุขภาพ โดยการกด คลึง บีบ จับ ดัด การดึง ประคบ การอบ หรือวิธีอื่นตามศิลปะการนวดไทย ความเป็นมาของการนวด หลักฐานทางประวัติศาสตร์สองชนิดแรกที่มีการบันทึกเกี่ยวกับการนวดที่เก่าแก่ที่สุดได้แก่อียิปต์และจีนเมื่อประมาณ 5,000 ปี มาจารึกภาพนวดของอียิปต์ไว้ที่ผนังด้านในของพีระมิด ส่วนในจีนบันทึกเรื่องราวการถูนวดเพื่อป้องกันหวัดและเพื่อให้ร่างกายเคลื่อนไหวได้คล่องแคล่วมากขึ้น นอกจากยังกล่าวถึงการฝังเข็มอีกด้วย ชาวอินเดียมีบันทึกเก่าแก่กว่า 4,000 ปี เป็นภาพแสดงให้เห็นถึงการนวดศีรษะขณะสระผม เพื่อเสริมสร้างสุขภาพร่างกาย และหายจากอาการป่วยเร็วขึ้น นอกจากนี้ยังเป็นการสอนให้มารดานวดบุตรเพื่อให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ซึ่งแนวคิดได้ถูกปฏิบัติมาจนถึงปัจจุบัน สรุปช่วงเวลาประวัติการนวดในแต่ละช่วงเวลาสำคัญดังนี้ 3,000 ปีก่อนคริสตศักราช กังฟูแห่งเต้าจื้อเป็นหนังสือการนวดที่เก่าแก่ที่สุด 1,800 ปีคริสตกาล ในประเทศอินเดียได้พบหนังสืออายุรเวทในหนังสือที่มีเนื้อหาการนวดเพื่อสุนทรียภาพ 776 ปีก่อนคริสตกาล มีบันทึกว่านักกีฬาโอลิมปิกใช้การนวด เชื่อว่าการนวดเป็นการเพิ่มสมรรถภาพทางการเล่นกีฬา 500 ปีก่อนคริสตศักราช แพทย์ชาวกรีกเฮโรดิคัส มีชื่อเสียงทางการออกกำลังกายเพื่อการบำบัดโดยการใช้นวด การนวดบำบัดผู้ป่วย 460 ถึง 380 ปีก่อนคริสตศักราช ฮิปโปเดคิสริเริ่มการว่าเชื้อโรคเกิดจากความไม่สมดุลของร่างกาย คนเราสามารถนวดเพื่อช่วยซ่อมแซมให้ร่างกายมีสมดุลในธรรมชาติ และในการนวดแบบบดขยี้เพื่อรักษาข้อเท้าได้อีกด้วย 100 ถึง 44 ปีก่อนที่คริสตกาล มีการใช้เทคนิคการนวดแบบหยิกหรือดึงที่ผิวหนังเพื่ออาการปวดปลายประสาทและอาการชัก เป็นเทคนิคที่แรกของกษัตริย์แห่งโรมันจูเลียสซีซาร์ ค.ศ. 130 ถึง 201 กาเลนแพทย์ชาวกรีกโดยการใช้การนวดตัวในนักรบชาวกรีกก่อนออกรบ ค.ศ. 50 แพทย์ชาวโรมันออรัสคอเรียเซลเซียนเขียนตำรานวดเล่มแนวคิดเพื่อบำบัด ค.ศ. 228 ถึง 307 คอนสแตนตินจักรวรรดิแห่งโรมันกล่าวว่าการนวดในอ่างน้ำถือเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมหรือนำมาประพฤติผิดในกาม ค.ศ. 589 ถึง 617 ราชวงศ์ซุยของจีนมีการบันทึกเกี่ยวกับการนวดเพื่อการรักษาโรค ค.ศ. 1300 ถึง 1368 นายแพทย์กายเดอร์ชาวเรียกชาวฝรั่งเศสได้เขียนตำราที่กล่าวถึงการนวดหลังผ่าตัด ทั้งหมดนี้คือการนวดที่ยกตัวอย่างมา สำหรับประเทศไทยการนวดเป็นภูมิปัญญาที่มีมาแต่โบราณ สมัยสุโขทัยมีจุดกำเนิดจากการช่วยเหลือตนเองของคนในครอบครัวเมื่อเกิดอาการเจ็บป่วย โดยการใช้อวัยวะต่างๆของร่างกาย เช่น ศอก ข้อมือ เข่า หรือการช่วยนวด รูปแบบการนวดเพื่อสุขภาพ การนวดเพื่อสุขภาพคือศิลปะการรักษาที่ใช้ปลายนิ้วมือการกดลึกๆ เพื่อกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตหรือน้ำเหลือง ทำลายการแข็งตัวในเส้นใยกล้ามเนื้อ ช่วยลดอาการระงับความเจ็บปวด การนวดสามารถผ่านลงไปลึกจากผิวหนังถึงกล้ามเนื้อหรืออาจจะถึงกระดูก โดยการนวดที่ดีและประณีต การจะกดลึกไปจนถึงจุดที่ถูกต้อง การนวดเพื่อสุขภาพใช้การรักษาลักษณะโดยรวมมากการเล็งไปยังจุดหนึ่ง การเคลื่อนไหวการนวดมักจะช้ากว่าการใช้สมาธิมากขึ้น สิ่งที่สำคัญคือทัศนคติการสื่อสารระหว่างผู้ให้และผู้รับ ผู้รับจะต้องผ่อนคลายจะต้องตื่นตัวอยู่ใน การสัมผัสที่ได้รับ ผู้ให้จะเป็นผู้นวดที่ต้องเพ่งที่มีทัศนคติที่ดีต่อการรักษาด้วยการนวด การกดนวด ถูกต้องเป็นการกระทำที่ต่อเนื่องกันอย่างลื่นไหลและเป็นจังหวะได้ไปได้ตลอด ขณะทำการนวดจะต้องสอบถามผลการนวดว่ารู้สึกดีหรือไม่ ไม่ควรมีทักษะในการถามเพื่อให้ดึงสมาธิจากการนวด การกดช้าเป็นจังหวะ หรือการได้รับผลผ่อนคลายปลอดภัยมากขึ้น ตัวอย่างเช่นการนวดประเภทต่างๆ ดังนี้ 1. การนวดไทยเป็นแพทย์แผนไทยมีเอกลักษณ์ความเป็นไทยที่ชัดเจนแบ่งได้เป็นการนวดแบบทั่วไป การนวดให้กับบุคคลทั่วไปเป็นการนวดตามภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีสืบต่อกันมา การนวดแบบราชวัง การนวดสำหรับกษัตริย์หรือขุนนางชั้นสูงเจ้านาย 2. การนวดฝ่าเท้าอาจเรียกว่าการนวดเป็นการนวดที่ช่วยผ่อนคลายส่งเสริมสุขภาพป้องกันการเกิดโรคและแก้ไขปัญหาสุขภาพได้บางชนิดแต่ไม่สามารถแก้ไขโรคที่ติดเชื้อได้ ผู้ให้การนวดจะต้องมีความรู้เรื่องจุดต่างๆที่ฝ่าเท้า ไม่ว่าจะส่งผลต่ออวัยวะส่วนใดของร่างกายจะต้องลงน้ำหนักมากน้อยเพียงใดเพื่อให้เกิดการผลการรักษา ซึ่งประเทศไทยที่นิยมมีสองแบบคือ การนวดเท้าแบบไทยและการนวดเท้าเพื่อสุขภาพ การนวดเท้าสะกดจุดที่ฝ่าเท้าซึ่งมีฐานการมาจากการกดจุด โดยการจุดจุดๆไปที่ฝ่าเท้าสะท้อนผ่านไปยังอวัยวะสำคัญในร่างกาย 62 จุด ทำให้ร่างกายจะต้องมีการปรับสมดุล 3. การนวดแบบชิอัตสึ คือการนวดแบบกดนิ้ว ชิดนิ้วอัตสึคือการกด แต่สามารถใช้ส่วนอื่นของร่างกายได้เช่น ศอก เข่า หรือการนวดแบบญี่ปุ่นซึ่งมีพื้นฐานเดียวกับการฝังเข็มของจีน แต่การนวดแบบนี้จะเป็นการกดโดยการใช้นิ้วหัวแม่มือนิ้วอื่น และฝ่ามือแทนโดยการมีพัฒนาการโดยการลูบไล้ที่ร่างกายร่วมกับการกดและลูบที่ร่างกายบริเวณจุดที่เจ็บ <coughs> ผลดีของการนวดประเภทนี้คือเน้นการดูแลรักษาสุขภาพที่ดีช่วยให้ได้รับการนวดที่ผ่อนคลายลึกมีการบำบัดร่างกายและจิตใจ 4. การนวดทุยนา เป็นศาสตร์ในการบำบัดรักษาโรคแบบจีนโดยการใช้การรักษาอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงหรือ หดลีบเนื่องจากความผิดปกติของหลอดลม ช่วยบำบัดอาการนอนไม่หลับ ปวดศีรษะ เจ็บกระดูกหลัง แน่นอก ใจสั่น กระตุ้นการไหลเวียนโลหิต ทำให้กล้ามเนื้อไขข้อ เส้นเอ็นแข็งแรงเบื้องต้น และเป็นการนวดประเภทนี้ใช้การนวดที่ฝ่ามือ นวดกระตุ้นเส้นประสาทเพื่อให้ส่งสัญญาณไปยังสมอง สมองสั่งการไปยังที่เจ็บปวด หรือการนวดที่ใช้แรงพลังต่ออย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ 5 การนวดแบบสวีดิช การนวดน้ำมัน เป็นเทคนิคการนวดตามหลักของกายภาพต่อเนื้อเยื่อร่างกาย เพื่อสร้างประสิทธิภาพในการทำงานของกล้ามเนื้อประสาท การหายใจ การไหลเวียนโลหิต ทำให้ร่างกายตื่นตัว และการลดอาการแค่ผิวบนชั้นบน นวดหนักและความเร็วสลับกันตามเทคนิคการนวดแบบอื่นๆ การนวดน้ำมันเป็นการลดแรงเสียดทานระหว่างมือกับผู้นวด ผิวของผู้ให้บริการ ยกตัวอย่างเช่น นวดประเภทนี้ได้แก่ การลูบแบบหมุนวนเข้าไปที่หัวใจ การขย้ำ การนวดแบบเคาะ 6 การนวดน้ำมันอโรมาทีฟ เป็นการนวดเพื่อผ่อนคลาย เน้นวิธีการนวดแบบลูบวนหรือคลึงคล้ายการนวดแบบสวีดิช แต่ต้องใช้น้ำมันหอมระเหยที่สกัดจากพืชพันธุ์ธรรมชาติเท่านั้น ร่วมกับการนวดน้ำมันหอมระเหย นอกจากจะช่วยให้ร่างกายผ่อนคลายแล้ว ยังช่วยกระตุ้นให้ร่างกายผลิตฮอร์โมนที่ทำให้อวัยวะในร่างกายทำงานได้ดี เช่น ระบบไหลเวียนโลหิต การสูบฉีด ช่วยระบบย่อยอาหาร ช่วยให้กล้ามเนื้อคลายตัว เพิ่มพลังทางเพศ บรรเทาอาการปวดประจำเดือน เป็นต้น การเลือกน้ำมันหอมระเหยจะต้องดูสรรพคุณและความเหมาะสมของผู้รับบริการ 7 การนวดแบบอื่น การนวดเซลลูไลท์ การนวดด้วยหิน การนวดผ่อนคลายนักกีฬา การนวดเฉพาะจุด การนวดคลายความเมื่อยล้า การนวดแบบอายุรเวทอินเดีย ประโยชน์ของการนวด กระตุ้นการไหลเวียนโลหิต ทำให้มีออกซิเจนและสารอาหารหล่อเลี้ยงเซลล์ขึ้นต่างๆ ในร่างกาย 2 ระบบกล้ามเนื้อและข้อแข็งแรงยืดหยุ่น ข้อต่อไม่ยึดติด กระตุ้นการทำงานของน้ำเหลือง ป้องกันการขับของเสีย แก้อาการบวมน้ำ การขับน้ำส่วนเกินออกจากร่างกาย กระตุ้นภูมิคุ้มกันของร่างกาย เพื่อให้ร่างกายสามารถต่อสู้กับโรค ผ่อนคลายจิตใจ คลายความวิตกกังวลและความตึงเครียด หลักการนวดเพื่อสุขภาพ มีความเกี่ยวข้องกับร่างกายมนุษย์ กายวิภาคศาสตร์ ความรู้เกี่ยวกับอวัยวะของร่างกาย สรีรวิทยา ความรู้เกี่ยวกับ หน้าที่ของระบบอวัยวะ 2 เทคนิคการนวดเพื่อสุขภาพ ท่านวด ทั้งผู้ให้และผู้รับบริการอยู่ในท่าทางที่เหมาะสม ผ่อนคลายไม่เกร็ง ท่าทางเหมาะสมกับผู้รับคือ ท่านอนหงาย ท่านอนตะแคง เข่าคู่ 90 องศา ควรนอนบนฟูกที่ไม่นุ่มหรือแข็งเกินไป ความสูงหมอนพอดี ให้ศีรษะอยู่ระดับเดียวกันกับกระดูกสันหลัง ท่านอนเป็นท่านั่ง ถ้าเป็นท่านั่งจะเป็นท่านั่งขัดสมาธิ การวางมือและนิ้ว ผู้ให้บริการ ควรวางนิ้ว ณ ตำแหน่งที่จะนวด เหยียดแขนขาไปมาข้อมือและศอก แขนตึงหน้าตรงองศาได้ เพื่อลงน้ำหนักไปตามแขนสู่นิ้วหัวแม่มือ เพื่อการนวดเข้าตรงจุด ถ้าอาจใช้หัวแม่มือกด บางท่าอาจจะใช้อุ้งมือและเป็นสันมือกด บางท่าใช้ปลายนิ้วมือกดสี่กด บางท่าอาจจะใช้นิ้วหัวแม่มือซ้อนกันเพื่อเพิ่มแรงกด ลักษณะการวางมืออยู่ในตำแหน่งที่ต้องการนวดให้เหมาะสมกับท่านวด มีลักษณะการวางมือ ขนาดของแรงที่ใช้นวดควรเริ่มจากการใช้แรงเบาๆ และค่อยเพิ่มตามลำดับ หน่วงเน้นนิ่ง ร่วมกับการพิจารณาอายุสุขภาพของผู้นวด หน่วง เป็นการลงน้ำหนักเบาเพื่อกระตุ้นกล้ามเนื้อตัว ไม่เกร็งการนวด เน้นการลงน้ำหนักเพิ่มขึ้นบนตำแหน่งที่ต้องการกด นิ่ง กดนิ่งพร้อมกับกดลมหายใจสั้นยาวตามความต้องการของการนวด ตำแหน่งนวด มารยาทขณะทำการนวด เวลานวดให้นั่งท่านวดที่ถูกนวดไม่สมควร ให้ควรค่อมผู้นวด ขณะนวดไม่ก้มหน้า เพราะจะทำให้หายใจรดผู้นวดให้ผู้ถูกนวด ระมัดระวังคำพูดขณะนวด การเตรียมก่อนนวด มีองค์ประกอบ 3 ประการดังนี้ 1. สถานที่และบรรยากาศ สถานที่ที่ให้ดูสบาย 2. บริการให้บริการนวด มีความสำรวม และทำจิตใจให้สงบ 3. ผู้รับการบริการนวดไม่สวมใส่เครื่องประดับ ข้อควรระวังในการนวด บุคคลที่ห้ามบริการนวด มีไข้ มีเนื้อเยื่อบุอักเสบเฉียบพลัน มีโรคผิวหนังติดต่อ ถ้าถูกกระดูกผู้ที่กระดูกหัก บริเวณที่มีบาดแผลเปิด มีอาการมึนเมา ผู้ที่ให้ความดันโลหิตสูง ผู้มีอาการเส้นเลือดอักเสบ ผู้มีอาการเส้นเลือดแดงใหญ่ สตรีมีครรภ์ไม่ควรรับการนวดขณะที่ท้องว่างหรือหิวจัด บุคคลที่ควรระมัดระวังเมื่อบริการนวด ผู้ที่มีโรคเบาหวานอายุมากกว่า 60 ปี ผู้ที่มีข้ออักเสบหรือกล้ามเนื้ออักเสบที่พ้นระยะเฉียบพลัน ผู้ที่มีอาการอักเสบทั้งระบบร่างกาย ผู้ที่เป็นโรคหัวใจที่ยังควบคุมไม่ได้ ผู้ที่มีเนื้องอกของร่างกาย ผู้ที่มีกระดูกโปร่งบาง ผู้ที่มีอาการอ่อนเพลีย ผู้ที่ได้รับยาละลายลิ่มเลือด สตรีที่มีประจำเดือน จุดที่ควรระมัดระวังในการนวดคือศีรษะ ใบหน้า คอ ไหล่ รักแร้ ต้นแขน ข้อศอก หลัง ข้อมือ ท้อง สะโพก ข้อเข่า หน้าแขน ข้อเท้า และเท้า ฝึกปฏิบัติการนวด 1 ท่าบริหารร่างกาย ท่าดัดตน บริหารร่างกายเพื่อนวดสุขภาพ พร้อมกับการปรับเปลี่ยน ท่าที่ 1 นั่งขัดสมาธิ ข้อมือทั้งสองข้างสอดเข้าใต้ขา โดยใช้ต้นขาทั้งสองข้างทับมือเอาไว้ให้แน่น แขนทั้งสองข้างเหยียดตรงข้างลำตัว ท่าที่ 2 ขัดสมาธิ เอามือขวากดเข่าขวาและยก ที่ท้ายทอยหลังใบหูด้านซ้าย หายใจเข้าพร้อมหันหน้าไปทางขวา 3 ท่านั่งขัดสมาธิตัวตรง ให้งอข้อศอก แขนขวาแตะไว้ที่ไหล่ซ้าย ซ้ายจับที่ศอกขวา ท่าที่ 4 นั่งขัดสมาธิตัวตรง พนมระหว่างอก หายใจออกเข้า พร้อมกับแรงดันฝ่ามือเข้าหากัน นับ 1 ถึง 10 ท่าที่ 5 ฝึกขัดสมาธิตัวตรง แขนซ้ายยก หันฝ่ามือออกนอกลำตัว ออกมาไขว้แขนซ้ายและประกบมือ ท่าที่ 6 นั่งขัดสมาธิตัวตรง ประสานฝ่ามือที่หน้าอก หายใจเข้าพร้อมทั้งพลิกฝ่ามือออก ท่าที่ 7 นั่งขัดสมาธิตัวตรง เหยียดแขนไปข้างหน้า หันหลังชนกัน <coughs> ท่าที่ 8 นั่งพนมเท้า และเอาประกบกัน หายใจเข้าลึกๆ และก้มศีรษะลงไปจรดเท้า ท่าที่ 9 ขัดสมาธิตัวตรง เอาขาขวาทับขาซ้าย เมื่อทั้งสองข้างวางหน้าแขนเหยียดตรง หายใจเข้าพร้อมกับไถมือไปข้างหน้าจนสุดบริเวณศีรษะ การนวดเพื่อสุขภาพด้วยตนเอง การนวดคลายเครียด ท่าการนวดคลายเครียดก็จะมี การนวดคลายเครียด ท่านวดโค้งงอคลายเครียดคลายข้อคอ ท่านวดศีรษะด้านหลังเพื่อการแก้ปวด การนวดปวดเมื่อยแขน ท่านวดแขนด้านนอก แนวนวด การนวดแก้ปวดเมื่อยชา ท่านวดขาข้างนอกแนวนวด อาการนวดแก้ปวดเมื่อยหลัง 3 การดูแล การนวดเพื่อถนอมรักษาสายตา ข้อพึงปฏิบัติคือตัดเล็บให้สั้น ล้างมือและใบหน้าให้สะอาด งดการดื่มเมื่อมีฝีสิว เริ่มนวดตั้งแต่น้อยครั้ง เช่น 5 ถึง 10 ครั้ง ตั้งใจการนวดควรทำสมาธิไปพร้อมๆ กัน การนวดจะต้องทำเป็นประจำ วิธีการนวดคือ การนวดแผนโบราณ วิธีการนวด การนวด การบีบ การคลึง การถู การกลิ้ง การหมุน การบิด การดัด การทุบ การเขย่า ลักษณะการนวดแบ่งออกเป็นสามลักษณะ คือ การนวดยืนดัด ยืดดัด การนวดแบบจับเส้น การนวดแบบกดจุด เทคนิคการนวด นวดที่นิ้วหัวแม่มือ นวดด้วยฝ่ามือ นวดด้วยหัวแม่มือทั้งสอง นวดด้วยเท้า นวดด้วยเข่า ยืนกด นวดด้วยข้อศอก เทคนิคการนวดแบบแผนโบราณดังนี้ นวดจากฝ่าเท้า นวดขา นวดแขน นวดมือ นวดคอ นวดใบหน้า นวดที่ท่านั่ง อันนี้มีออกข้อสอบคือ เทคนิคการนวดแผนโบราณคือ 1 นวดด้วยฝ่าเท้า 2 นวดขา 3 นวดแขน 4 นวดมือ 5 นวดคอ 6 นวดใบหน้า 7 นวดในท่านั่ง การนวดกดจุดฝ่าเท้า นี่คือที่นวดฝ่าจุด โอเค จบ